โดยการประชุมคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนัดประชุมเพื่อพิจารณาศึกษาหลักการปฏิบัติดูแลผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำนะครับซึ่งวันนี้เองครับได้เชิญอธิบดีกรมราชทัณฑ์รวมถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ โดยทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยคือถ้าไม่ได้มานะฮะคือส่วนใหญ่วันเนี้ยที่กรรมาธิการเขาเชิญไปเจ้าตัวเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมากันก็จะส่งผู้แทนมานะครับอย่างอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ได้ให้หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์มาชี้แจงแทน ส่วนผู้บังคับบัญชาเรือนจำพิเศษกรุงเทพอันนี้ก็ไม่ได้มาเหมือนกันส่งตัวแทนมานะครับขณะที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์นี่ก็มอบหมายเหมือนกันนะครับให้รองผู้อำนวยการมาแทน ส่วนผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติท่านก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมนะครับ โดยการประชุมวันนี้ครับนักข่าวก็คาดว่ามีการพูดคุยกันถึงการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าบุ้งทะลุวังที่ถูกเลื่อนมาจากการประชุมครั้งที่แล้วเพราะว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในวันนั้นติดภารกิจคาดว่าการประชุมก็จะใช้เวลากันประมาณ2ชั่วโมงนะครับ และความคืบหน้าอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่เกี่ยวเนื่องกัน ถึงกรณีที่นางสาวทานตะวันหรือว่าตะวันนะครับ และแฟรงค์ณัฐนนท์เนี่ยได้รับการประกันตัวและถูกปล่อยตัวชั่วคราวครับกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาชี้แจงล่าสุดนะครับก็บอกว่าได้รับรายงานจากทัณฑสถานหญิงกลางว่าเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมศาลอาญาอนุญาตให้ประกันตัวนางสาวทานตะวันและมีคำสั่งเบิกตัวไปติดกำไล EM ในวันที่ 28 พฤษภาคมโดยทัณฑสถานหญิงกลางได้ดำเนินการนำตัวทานตะวันเนี่ยไปติดกำไล EM ที่ศาลอาญานะครับแล้วก็นำกลับมาปล่อยตัวจากนั้นช่วงเย็นวันเดียวกันครับที่สน.พระราชวังครับก็ได้มาอายัดตัวนางสาวทานตะวันในกรณีสนับสนุนการพ่นสีกำแพงวัดพระแก้วแต่สุดท้ายต่อมาเนี่ยก็ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับก็คือในเคสของตะวันเนี่ยได้รับการปล่อยตัวมาแล้ว ส่วนกรณีของแฟรงค์ณัฐนนท์นะครับศาลอาญาได้ออกหมายปล่อยตัวเป็นการชั่วคราวเหมือนกันโดยในวันที่ 28 พฤษภาคมทุ่ม 40 ครับทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ดำเนินการตรวจสอบเอกสารและปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ